สวัสดีค่ะ หนูมาทันไหม
พิธีเปิดเพิ่งจบไปเมื่อกี้อ่ะ
พวกเราเองก็เพิ่งจะมาถึงครับ
ครับพ่อหมอครับ
ไม่บอกทั้งจำนวนทีมที่เข้าร่วมแล้วก็ชื่อทีมในพิธีเปิดการแข่งขันที่พิลึกชะมัด
เฮ้ยก็ยังชั่ว พวกอาจิยังไม่ได้ออกทีวีสินะ
โยเชิญเลยครับ แบบนี้นี่เองดูเหมือนการโหมโรงให้การแข่งดูน่าตื่นเต้นจะได้ใจเอมิจังสินะ
คุณมิวะใส่ผ้ากันเปื้อนด้วย
เหมาะใช่ไหมล่ะ ฉันถูกผู้จัดการไหว้วานมานะ เป็นผู้จัดการชั่วคราวไง ไม่ใช่สิ มันเป็นคนช่วยผู้จัดการชั่วคราวมากกว่า
อุ้ย
นะ
ดูเหมือนว่าจะเริ่มแล้วนะ
ไอจิจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ส่วนฉันก็ขอเชียร์อาเจละนะ
สู้เขานะคุณขมุย
คอครับ
สู้เขาคิวโฟ
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで。
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らバンガー。行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強 top of the world 真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志と空を行け夢の真ん中を目覚めゆく世界へ突き進め。大いなる進化の過程で共に悩んだりつまずいてもいいさ。限界まで Wake up。
แวนการ์ดไฟเซอร์กิตหรือย่อว่า VF Circuit จะมี fighter ยอดฝีมือจากทั่วโลกมารวมกันเพื่อชิงชัยความเป็นหนึ่ง
ไม่ว่าจะคู่ไหนก็ดูระดับ top เท่านั้นเลยน่าตื่นเต้นสุดๆเลยนะเนี่ย
ครับถูกต้องเลยล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นผมจะขออธิบายเกี่ยวกับ circuit นะครับ
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้ควันเต็ม โอ้มาแล้วครับ สามสาวไอดอลที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ultra rare ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราครับ
โอ้ยโครินจัง
โมริคาว่าอย่าบังจอดิ
ทุกคนสวัสดีค่ะ
อุลตร้าแรค่ะ จากนี้พวกเราจะอธิบายเกี่ยวกับ circuit ให้ทุกคนได้ฟังนะคะคอยฟังนะคะ
แหมจะนึกว่าจะได้บรรยายแท้ๆเชียวไม่ได้บรรยาย
สมาชิกทั้ง3คนจะทำการแข่งพร้อมกัน และทีมที่ชนะ2ใน3จะเข้ารอบต่อไปนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาประกาศการประกบคู่กันเลยนะคะ
ไม่ได้นะโครินยังเป็นความลับอยู่
อ้าวงั้นเหรอ
ทีมไหนจะสู้กับใครจะเป็นความลับจนกว่าจะเริ่มสู้ค่ะ
ต้องอดใจรอจนกว่า fighter จะมาถึง แล้วก็เปิดม่านการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะ
ดูท่าทางสปอนเซอร์ของการแข่งเขาจะชอบความตื่นเต้นนะครับเนี่ย
การแข่งขันจะถูกถ่ายทอดไปทั่วสนามแล้วก็ทั่วโลกพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคน stand up
คือว่าแขกรับเชิญของเราอุลตร้าแรครับ
โดนแย่งงานซะแล้ว
ใช่
จะได้สู้กับใครเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เป็นแบบนี้จะวางแผนการหรือว่าจัด deck ไว้แก้ทางก็ไม่ได้
deck ที่จัดมาดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ว่าเราก็เพิ่งเริ่มใช้โกพาลาดินได้ไม่นานนี่เอง จะสามารถไปต่อสู้ในระดับโลกได้จริงๆเหรอ
แต่ว่าแบบนี้ทุกคนที่เข้าร่วมก็โดนกฎเดียวกันหมดใจเย็นไว้ก่อนและพยายามให้เต็มที่เถอะนะ
ทีม Q4 ขอเชิญ fighter ทุกท่านที่สนามค่ะ
เขาเริ่มแล้วล่ะจะทำยังไงดีต้องทำไง
การ์ด fighter ระดับโลกเนี่ย ต้องน่ากลัวแง่ๆเลยอ่ะ อย่ามาทำหน้าเสียก่อนจะเจอคู่ต่อสู้ตัวจริงสิ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ห้ามทำหน้าตาถอดใจนะ ก็ครับ คุณพี่คุณมิซากิมาถึงตรงนี้แล้วก็มีแต่ต้องลุยแล้วล่ะครับ ทีม Q4 สู้ตาย
งั้นฉันจะรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะพยายามให้เต็มที่เลยล่ะ เอ้า ที่นี่ไม่มีมอนิเตอร์ให้ดูเหรอ เอ้า มีถ่ายทอดไปทั่วโลกแท้ๆแต่ตรงนี้กลับดูไม่ได้เหรอ เดี๋ยวสิแบบนี้ก็เชียร์ไม่ได้สิใครชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้เลยด้วยอ่ะนะสปอนเซอร์การแข่งเนี่ยชอบเรื่องตื่นเต้นซะจริงๆโถ่เอ้ยแล้วฉันจะไปดูที่ไหนล่ะเนี่ย
ต้องขออภัยให้คอยกันสนานนะครับแวนการ์ดไฟเซอร์กิตและทีมที่ ได้สิทธิ์เป็นผู้เปิดสนามก็คือ ทีมควอริฟอริโอคิวโฟ
คุณครับไม่สู้เขานะ
ขอสอครับ
พยายามเข้าท่านโมริคาว่าคู่นี้จะขอเชียร์แบบสุดดิ้นทิ่มประตูเลย
<laughs>
และคู่ต่อสู้ก็คือ
ทีมชิโนบิแจ็ค
ลิซ่า
นินจาแครงปรากฏกายขอรับครับผม
นินจาเด็กนั่นเหรอเนี่ย
เอ๊ะสามคนนี้
ไม่หรอกครับ
รู้สึกคุ้นๆหรือว่าจะ
รู้จักด้วยเหรอครับ
เคยได้ยินมาว่ามีทีมที่ตระเวนไปตามการแข่งขันแวนการ์ดทั่วโลกราวกับสายลมจากนั้นก็ช่วยชิงชัยชนะแล้วก็จากไปราวกับสายลมเช่นเดียวกันนะครับใช่คนนี้เปล่าอ่ะ
ถูกต้องแล้ว พวกเราฝึกฝนอย่างทรหดกับแวนการ์ดไฟเตอร์ทั่วโลก กลุ่มนินจา world class ที่ได้ยืนอยู่ในระดับโลกเรียบร้อยแล้วก็คือพวกเรานั่นเอง พอได้ยินว่ามีการ์ดไฟเตอร์จากประเทศแห่งนินจาร่วมแข่งพวกเราก็เลยรีบเดินทางมา แต่ไม่นึกว่าจะเจอลูกทีม
โอ้ยนินจาเลยเนี่ย เทพสุดๆไป
ก็บอกว่าอย่าบังจอไง
ฉันขอเชียร์ทีมนี้ดีกว่านะ
นินจา master เวอร์ชั่นระดับโลกงั้นเหรอ
สู้กันนะนินจาห้ามแพ้พวกอาจิเด็ดขาดเลยนะ
เมื่อกี้ยังบอกว่าจะเชียร์สุดริมทิมประตูอยู่เลยนี่
ขี้แพ้ซูมี่ของนี่แหละ
ไอ้ขอสองงอ
Stand up Vanguard
นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัดคริป
นินจาสัตว์ Evil Forest ใช้ deck โกพาลาดินสีทองเป็นประกายสินะ deck ของฉันคือหน่วยลับที่ทำงานในความมืดอย่างเงียบเชียบ deck มุราคุโมะ
Stand up
Stand up
Vanguard
Vanguard เดี่ยวเทพอิจิโบชิ
กัปตันไนคิด
Stand up Vanguard ตัดเทวะไวท์ไทเกอร์
จิวซิสควาย
โอ้โห นึกว่าทั้งสามคนจะใช้ deck มุราคาโมะซะอีก แต่นักสู้ลิซาร์ดใช้ deck แกรนบลู ส่วนนักสู้แครงใช้ deck นีโอเนคาครับ
นินจาคือผู้ที่แฝงตัวเข้าไปยังที่ต่างๆในวิชาทั้งหลายอย่างชำนาญเป็นสุดยอด fighter ที่คอยขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ของโลก
การประสานตัวเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เพื่อนำพลังนั้นมาใช้น่ะช่างง่ายได้ครับผม
ผู้ขัดขวางจะต้องถูกกำจัด ให้จมไปสู่ก้นทะเลที่แสงสว่างและเสียงกรีดร้องส่งไปไม่ถึง
ไรเป็นอัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรต ขยับคลิปออกมา
วิชานินจาแวนการ์ดสลับร่างไร ของนินจาแห่งความเงียบชิจิมามารุ
ทีมคิวโฟที่เพิ่งเคยเข้าร่วม circuit ครั้งแรก กับทีมที่ยืนอยู่ในระดับโลก พวกเราจะได้เห็นการต่อสู้แบบไหนกันแน่ครับ ทางด้านนี้นักสู้โทคุระมิซากิปะทะนักสู้ลิซาร์ดตอนนี้นักสู้ลิซาร์ดมี2 damage นักสู้โทคุระกำลังนำอยู่ครับ
Stand and Draw Ride เป็น Stormbright Ghost Ship แล้วขอเรียก Rune Check Counter Blast ของกัปตันไนทิป เอาไนทิปไปไว้ใน soul ดูการ์ด5ใบบนสุดของกอง และเอาแกงแกรมบู1ใบเข้า drop zone และเรียก Dancing Cutlass Soul Blast ทำงานได้ จั่วการ์ด1ใบ Counter Blast ของซามูไรสปิริตทำงาน จงฟื้นขึ้นมาจากก้นบึ้งของความมืด เมื่อซามูไรสปิริตถูกเรียกออกมาจาก drop zone ทำให้ Stormbright Ghost Ship หลุดจากสภาพถูกคุมขัง ขอเรียกเจ้าชายสุดฟู่ฟ้า โรเมียวซามูไรสปิริต โจมตีใส่ซึคุโยมิ
ป้องกันด้วย Dream Eater
ให้โรมิโอ boost แล้วใช้ Stormbright Ghost Ship โจมตี เมื่อถูก boost โดยแกงแกรนบู จะมีพลังเพิ่มขึ้น 5,000
ไม่ป้องกัน
Drive Check
Damage check ไม่มี trigger
โจมตีด้วย Rune Check ทิ้งการ์ด2ใบจากมือ Rune Check มีพลังเพิ่มขึ้น 2,000
ไม่ป้องกัน
โย้ย
โจมตีโดยใช้จุดเด่นของแคลนแบบไม่ให้หยุดพักหายใจ คนคนนี้ มังกรสีฟ้าที่หลับไหลอยู่หน้าดาวเคราะห์สีฟ้าเอ๋ย เสียงของข้าคือประกาศสิทธิ์ จงลืมตาตื่นและจุติลงบนโลกสัตว์เทวะเลเซอร์ดราก้อนนี่คือการไรของฉัน ตอนนี้ damage คือ4-3ก็นึกว่าจะมีคนแบบไหนโผล่มาซะอีก แต่หมอนี่ก็ไม่ต่างจากเรานักหรอก ถ้าเล่นเหมือนกับทุกทีต้องชนะได้แน่
เมื่อกี้นี่เจ้าน่ะคิดว่ากระผมเป็นแค่เด็กคงจะชนะได้สินะ
เอ๊ะ อะไรของเจ้าหมอนี่เนี่ยอ่านใจเราได้ด้วยเหรอ
<laughs> นินจานะมองออกทุกอย่างและขอรับ ทางนี้ stand up and draw เขาเรียกโคโรราดราก้อน ให้โคโรราดราก้อน boost และโจมตีใส่เอเซอร์ดราก้อนขอรับกระผม
ป้องกันด้วย Battle Riser
Boost ด้วยสุภาพสตรีแห่งป่าแสงอาทิตย์ และโจมตีด้วย Maiden of Trailing Rose อย่างนั้นแล้วขอรับ
ป้องกันด้วยฮานี่ผู้ชั่วร้ายกับสัตว์เทวะ Black Tortoise แล้วก็ให้ Black Tortoise อีกใบหนึ่ง intercept
วิชานินจา Drive check ใบแรก ใบที่สอง วิชานินจา Critical Trigger ทำงาน
ยาฮูเป็นวิชานินจาที่สุดยอดจริงๆ
เออแค่ critical trigger เองอะ
นิน ผลทั้งหมดส่งให้อัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยี เอาละต่อไปนะขอรับ ให้เบรดซีดสควายบูส แล้วให้อัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยีนโจมตีเอเซอร์ดราก้อนยังไงล่ะขอรับกระผม
ไม่ป้องกัน
Damage ใบที่ห้า
ดอบหอ เมื่ออัศวินแห่งการเก็บเกี่ยวยีนโจมตีใส่แบงการสำเร็จ สามารถจ่าย cost จากนั้นใช้วิชาเปลี่ยนร่างได้ยังไงล่ะขอรับ
ฮะ
เฮ้ยแต่เอาการ์ดเกรด2ไปลงสนามแทนเกรด3แบบนั้นน่าเสียดายแย่นะ
อ๋อน่าเสียดายนี่ไม่ใช่
เอาการ์ดเกรด2ลงไปในสนามแทนเกรด3ถึงคุณขโมยจะโจมตีเข้าไปก็จะใช้ intercept ป้องกันได้ยังไงครับ
คอคอจะขอกอปอครับ
งง
ขโมยคุงจะแพ้งั้นเหรอ
กำแพงของระดับโลกมันสูงมากเลยสินะ
ผิดแล้วถ้างั้นก็แค่ทะลวงกำแพงเข้าไปให้ได้อย่างงดงามก็พอ
หลังจากโจมตีเสร็จก็เปลี่ยนมาเป็นป้องกันได้อีกเหรอเนี่ย
สุดท้ายก็เป็นแค่กบในกะลา
กะลาเหรอ
หมายถึงพวกอ่อนหัดที่ไม่เคยรู้จักความแข็งแกร่งของโลกภายนอกยังไงล่ะขอรับกระผม
นี่ฉันเนี่ยเหรอหน่อยอีกเปียกปากดีการต่อสู้มันยังไม่จบสักหน่อย ถึงตาฉัน stand and draw
เป็นการดิ้นรนที่ไร้ค่ามากขอรับกระผม
ขอเรียกสัตว์เทวะเอเซอร์ดราก้อนกับแบทเทิลไรเซอร์
ใช้การ์ดบนมือจนหมดเพื่อจะตัดสินผลแพ้ชนะสินะ จะป้องกันการโจมตีของกบให้หมดเลยขอรับกระผม
ไฮทอสบอย boost แล้วโจมตีด้วยเอเซอร์ดราก้อน
ป้องกันด้วยเชสตัสบูเลต
Boost ด้วยสัตว์เทวะไวท์ไทเกอร์ ไปเลยเอเซอร์ดราก้อน
ป้องกันด้วย Dancing Sunflower กับ Iris Knight นอกจากนั้น วิชานินจา Rear Guard Intercept
ดีหน่อยแน่
เท่านี้ก็รู้ผลแล้วขอรับกระผม
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ First check หน่อยแน่ Second check สำเร็จ
ฮะอะไรเนี่ย
ฮ่า คนทั้งหมดขอยกให้เอเซอร์ดราก้อน แล้วให้เอเซอร์ดราก้อนโจมตี
อ๋อ
ปิดฉากนะ ให้แบทเทิลไรเซอร์ boost แล้วโจมตีด้วยอาชูล่าไกเซอร์ไปเลยลุย
ทีมคิวโฟนักสู้คาสุรากิคามุยเอาชนะนักสู้แฟรงค์จากทีมชิโนบิได้ การต่อสู้คู่แรกได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
น่าอับอายมากขอรับ
ดูเหมือนคนที่เป็นกบในฝาชีก็คือนายเอกสินนะเจ้าเปียก
ไม่ใช่ฝาชีแต่เป็นกะลาต่างหากครับ
หมอฝอครับ
เช่ไม่รู้ว่าเจ้าเปียกจะชนะนินจาได้นั่นเนี่ย
เท่านี้ก็ชนะหนึ่งแล้วนะ
ไอจิกับคุณมิสกิล่ะ
Stand and Draw skill ของเทพธิดาจันเซียวซึคุยามิทำงาน ดูการ์ด5ใบบนสุดของกองการ์ด ถ้าหากมีเทพธิดาจันทร์ครึ่งดวงซึคุยามิอยู่ในนั้นทำการ Superior Ride ได้ ไม่มีจันทร์ครึ่งดวง
อืม
Ride เป็นไซเลนทอม ขอเรียกไซเลนทอมกับเจมินี่ สลับตำแหน่งไซเลนทอมกับเทพธิดาจันเซียว
ให้ไซเลนทอมเป็นแวนการ์ดเหรอ
นั่นสินะ จะเสียเปรียบตอนป้องกันนะ
ให้สคุโยมิ boost แล้วให้ไซเลนทอมโจมตี
Damage 5-2 นักสู้โทคุระเข้าใกล้จะชนะแล้วล่ะครับ
Stand and Draw ขอ ride ราชาทะเลปีศาจบาสเคิร์ก skill ของบาสเคิร์กทำงาน Soul Charge พลังเพิ่มขึ้น 2,000 ขอเรียก Dancing Cutlass Soul Blast ทำงานได้ ขยับซามูไรสปิริตถอย แล้วเรียกเดซิเกอร์ธานาทอส ให้โรมิโอ boost และให้บัสเคิร์กโจมตี
ไม่ป้องกัน
Twin Drive 1ใบ 2ใบ พลังให้เดซิเกอร์ธานาทอส
เรือ
เดซิเกอร์ธานาทอสโจมตี ไปเลยกลืนกินวิญญาณของมันซะ
ป้องกันด้วยจินเจอร์
ให้ Dancing Cutlass boost ให้รูนเชสโจมตี skill ของรูนเชส เพิ่มพลังขึ้น 2,000
ป้องกันด้วยลอเซนเมกัส
จบเธอแล้ว
Stand and Draw ขอ ride เป็นเทพธิดาจันทร์เต็มดวงซึคุโยมิ
มาแล้วไงเกรด3เท่านี้ก็สบายใจหายห่วง
แต่ว่าพลังมันมีไม่พอมั้ง
หาอะไร
เทพธิดาจันเต็มดวง ถ้าไม่มีอิจิเบียชิจันเซียว กับจันครึ่งดวงนิโซ พลังก็จะลดลง 2,000 ใช่นะครับ
อ๋อลดลง2,000นะ
เฮ้ยเรื่องฉันรู้หรอกหน้าเลย
ใช่จริง ๆ ด้วย
โอ้โห นักสู้แจ็คจะมีใส่นักสู้ไอจีแล้วล่ะครับ
ให้อีวิลเฟเรต boost แล้วให้ชิจิมามารุโจมตีการเรต drive check
โย
Damage check
<laughs> จากตรงนี้สิคือของจริง ให้ดูวิชานินจาของจริงจนหนำใจเลย <laughs>
全力のかっこいい宇宙で駆け抜けろ。世界中を味方にして決めレッドマファイアそうだろう。たまに負けるのは強くなるため。現実でやつは実力だけがもの言う世界。諦めることはたやすいけれど、熱くなれること持ってるだけですごいんじゃない。フィールド広げろ、次のカードはブラックホワイト。どこにだって誰にだって目指す場所がある。行くぜもっと上に GO。全力でかっこいい宇宙で駆け抜けろ。好きなものは好きだと貫けよ。響くのは自分さ。伸びさせ力をダメージさえ味方にして決め。レッドマファイアそうだろう。
忍者だぜ忍者。行け、あいつなんか叩きのめしちまえ。
ここカードキャピタルなんですけど。
空気読め森川。
やだやだ、そういう言論の自由を認めない大人の世界って。
森川がそうきたか。
チーム忍び、僕らの知ってる忍者と違うけど本当に強い。次回、限界を超える獅子。お願いゴールドパラディン、力を貸して。イメージの先にさらなる道を切り開くために。